<laughs> เดี๋ยวเราไปยำไข่ดาวนะคะ เตรียมเครื่องยำไข่ดาวนะนะ ทานกับกะเพราขาหมูนะคะ อร่อยอร่อยเลยกะเพราขาหมูใส่พริกกระเทียม นะคะ กะเพราขาหมูนะคะ ใส่ใบกะเพราเยอะๆ ใส่ถั่วฝักยาวทานง่ายๆนะคะ อร่อยมากทานกับข้าวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปยำไข่ดาวกันต่อนะ พักไปก่อนค่ะ ไข่ดาวคุณแม่ก็จะไม่ไหม้หน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ทำงานหลายอย่างค่ะ น้ำยำเรียบร้อยแล้ว อร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะคะ อ่า มีผักแค่นี้หอมแดงก็พอละกระเทียมน้ำอร่อยแซ่บแล้วค่ะ ผักชีโรยหน้าไม่ต้อง นะคะ ยำไข่ดาวแซ่บๆกะเพราขาหมู มื้อเย็นปลาปลา นะคะ